ก็เลยแบบ กำลังเดือดร้อนพอดีด้วยผมเลยช่วยเหลือน้องไว้ก่อนนะ
ไฟฉายผมก็เริ่มจะไปแล้วมั้งอยู่ตรงเนี้ย
รู้ยังยังไม่รู้ใช่ไหม ตอนที่พาเขามานั่งอ่ะ
เหมือนเคยมา แต่ว่ากลางคืนแบบนี้เราไม่รู้นะ
ก็ตรงนี้เคยมีเคยมีคนมาเจอที่ตัวเองเขามาเจอพวกยายปอบต่างๆที่เคยแต่นั่นคือเหมือนพวกเขาย้ายที่อยู่แล้วแหละยังเงียบไปนานแล้วก็เลยกล้าเข้ามานั่ง แต่เป็นที่ที่ในป่าที่กล้ามานั่งนะเพราะว่า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะ อยู่กับผมแฝดใหญ่กับน้อง
แสงเดือนตะลุยป่าค่ะ
ซึ่งทุกคนครับ ตอนนี้เราสองคน อยู่ที่ไหนน้องแสงเดือนรู้ไหม ผม ได้พาน้องแสงเดือนมานี่ เพราะว่าผมไปเจอน้องนั่งอยู่บนห้างคนเดียวนะ แล้วก็อยาก ตอนนี้มันมืดมากแล้วด้วยนะ เราก็เลยมาหลบฝนบริเวณบ้าน มันเป็นบ้านอะไรนะมันบ้านร้างแห่งหนึ่งอะ ในป่า ซึ่งผมมาเจอบ้านร้าง แล้วก็อย่าง น้องบอกว่าน้อง มาตามหากำไลอะไรสักอย่างเหรอ ของอะไรองครักษ์เอกเหรอ หรือว่าไงผมก็ยังงงอยู่นะ
ไม่ มัน วันนั้นอะไปเห็นมันตกอยู่แล้วคิดว่าเขาน่าจะเดินมาแถวนี้หรือเปล่าเขาทำตกไปหรือเปล่า
อืม อืม
ก็เลยเดินมาดูเผื่อเจอเขา เนาะ
เราผมก็ไปเจอน้องอยู่บนห้างโดยที่น้องก็นั่งแบบระแวงอยู่เพราะว่าน้องบอกว่า ตอนที่นั่งห้างเหมือนมีแสงไฟฉายใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นใครยังไง ผมเองก็ เหมือนกำลังจะมาที่ห้างนั้นพอดี ก็เลยเจอน้อง จากนั้นก็ชวนน้องมานี่เพราะว่าตรงห้างไม่มีหลังคา เวลาฝนตกมันก็จะเปียก ผมเลยพาน้องมานั่งหลบฝนตรงนี้ก่อน นี่นะบ้านร้างที่นี่ก่อน ซึ่งเราสองคนเองก็ เอาตรงนะ ผมอะ ก็จะตกใจกันว่ามันทำไมน้องถึงไปนั่งบนห้างนั้น ก็คิดว่าเป็นไม่ใช่น้องตอนแรกคิดว่าเป็นคนอื่น แต่ที่ไหนได้เป็นน้องแสงเดือนนะ ซึ่งผมเองไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่แรก เริ่มเปิดคลิปวันที่มาถึงบ้านหลังนี้นะ ก็วันนี้เราจะนั่งคุยกันเรื่องขององครักษ์เอก จะนั่งคุยเรื่องแบบพฤติกรรมแปลกๆที่เราเจอกันมานะทุกคนนะ แล้วก็ไหนก็เจอน้องแสงเดือนแล้วก็ขอโปรโมทให้น้องด้วยแล้วกัน ใครที่ยังไม่ติดตามน้องแสงเดือนตะลุยป่าใช่ไหมก็ฝากพี่นะผมไปกดติดตามวิธีนะฝากกดไลค์กดแชร์น้องที
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพจ Facebook ก็มีใช่ไหม
มีค่ะแสงเดือนตะลุยป่าเหมือนกันค่ะ
แสงเดือนตะลุยป่าใช่ไหมก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับผมฝากไปติดตามวิธี เดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าโปรไฟล์ด้านหน้าจอนี้นะครับผมไปกดติดตามวิธีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอีกหนึ่งช่องทาง ให้น้องมีกำลังใจมีแรงผลักดันในการทำคลิปนะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องกันดีๆแล้วกันนะทุกคนนะโอเค ตอนนี้เรามานั่งคุยกันต่อดีกว่าจะขอเปลี่ยนมุมกล้องแล้วก็ขอก่อไฟสักกอง เพื่อได้สร้างบรรยากาศให้แบบดูอบอุ่นเนาะ พอไหม
พร้อมพร้อม
ไปทุกคน ไปทุกคนเราไปก่อไฟสักกองนะ
อืมฉันจะเอาไฟไฟแช็กไปที่ไหน มีใช่ปะเตรียมมาใช่ปะ ไฟแช็กกับยางลบ พอดีเห็นปืนตรงนี้ก็เลยจับมาใช้ก่อนนะ พอดีตรงนี้มีหลังคาเราก็เลยสบายใจอย่างหนึ่งทุกคน ก็เลยมานั่งคุยกันเรื่องขององครักษ์เอกไหนๆก็เจอกันแล้วนะแล้วอย่าง วันนี้ผมตั้งใจจะมาที่ห้างแต่ว่าฝนตกดีที่ไปเจอน้องก่อนน้องก็เลยแบบ กำลังเดือดร้อนพอดีด้วยผมเลยช่วยเหลือน้องไว้ก่อนนะ หนาวไหมน้องเดือน
ไม่รู้ค่ะ
ซึ่งน้องให้ผมดูคลิปวิดีโอแล้วคลิปที่เจอ เหมือนเป็นแสงไฟฉายปริศนาที่กำลังเดินอยู่ใต้ห้างผมก็ตกใจว่าเป็นใครหรือว่าเป็นพวกนายพรานหรือเป็นใครยังไง ซึ่งมันไม่บอกชื่อใช่ไหม
ไม่รู้เลยมันก็ไม่กล้าถามเพราะว่า
น้องไม่กล้าทักเลยเพราะว่าตกใจที่เจอมันใช่ป่ะ
ใช่ อือฮึ
เป็นผู้ชายใช่ไหมเสียงอะ
ใช่
ถือไฟฉายด้วยเหรอ
อืม
คนเดินป่าหรือเปล่าวะทุกคน
มันอาจจะเป็นคนป่าก็ได้
พรานป่าทำตัวแปลกๆปะ
อืมก็ไม่แปลกนะเขาเดินส่องไฟฉาย
หรอมันตามหาอย่างเงี้ย
อืม เราก็ไม่กล้าทักไม่กล้าทักนะ ก็กลัวเหมือนกันนะกลัวว่าเราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ดีแล้วที่ไม่ทักเพราะว่าถ้าทักไปอาจจะเกิดสิ่งไม่ดีอย่างที่บอกกลางคืนอะ
อืม
จะไม่ทักอะไรส่ง เดี๋ยวผมกะว่า ถ้าคืนนี้ เรากลับบ้านทันผมอาจต้องไปส่งน้องที่บ้านต่ออีกทีนะเพราะบ้านน้องบ้านผมก็ค่อนข้างจะห่างกันหน่อย
อืม
ถ้าให้น้องกลับบ้านคนเดียวคงอันตรายนะเป็นผู้หญิงเยอะทุกคน เออ จะมาคุยเรื่ององครักษ์เองเรารอไฟติดแป๊บนึงนะ นั่งคุยหน้ากองไฟกันนะต้องท่านเดียวหลบฝนกันแล้วตอนนี้ฝนยังตกอยู่ปล่อยๆเดี๋ยวข้างหน้าตกแรงกว่านี้เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวเดินทางกลับกัน ทุกคนก็อย่าคิดไม่ดีนะทุกคนนะผมเจอน้องช่วยเหลือน้องไว้อย่าคิดว่าผมจะทำอะไรไม่ดีกับน้องนะเราบริสุทธิ์ใจทั้งคู่นะเราไม่มีอะไรแบบต้องมาปิดบังนะ นี่ที่ก่อไฟเหมือนน้องตัวเปียกใช่ป่ะเนี่ย โดนฝนมาเหรอ
ใช่ก็เปลี่ยนเถอะเลย
เหมือนน้องตัวเปียกทุกคนเดี๋ยวผมก่อไฟให้น้องด้วยนะทุกคนนะ น้องก็ยังมีความตกใจอยู่ อุ่นไหม
อุ่น
ไฟแช็กเก็บไป โอเคทุกคนตอนนี้ไฟติดแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อดีกว่า
โอเคมามาคุยเรื่องขององครักษ์เอกกันดีกว่าว่า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่น้องแสงเดือนก็คิดว่าเป็น เหมือนได้ ใกล้ชิดน้ององครักษ์เอกบ่อยกว่าคนอื่นนะ ซึ่งตอนที่ผมได้เจอกับองครักษ์เอกอะบอกตรงนะซึ่งเขาก็เหมือนมีท่าทีว่า จะมีอาการแบบห้ามห้ามนะไม่ให้ผมยุ่งกับน้องแสงเดือนเหมือนกันนะทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรยังไง ทำไมถึงห้ามพี่งั้นนะ
ใครห้าม
องครักษ์เอกอะ
อันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจเป็นเพราะเขาอาจจะคิดไปไกลเองหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ คุยแล้วก็ตกลงกันแล้วว่า ให้เป็นแบบแค่เพื่อนแค่คนรู้จักดีที่สุดบางทีเขาอาจจะคิดไปต่างๆนานายิ่งเรามาหาเขาบ่อยแล้วก็เอาของมาให้กินเขาบ่อยให้เอาของมากินเนี่ย
นี่ก็ อ๋อเหรอ เอาของกินมาให้เขา
ของกินมาให้เขาเนี่ยเขาก็อาจจะคิดไปต่างๆนานาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็เป็นได้
อ๋อแบบ เหมือนแบบมีความหวังแต่น้องก็ไม่ไปให้ความหวังอะไรเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่ๆเราก็บอกให้เป็นเพื่อนเป็น
อ๋อ
ที่ดีต่อกันอะไรอย่างงี้
ก็คือเขาแต่เขาคิดไปมากกว่านั้นเขามีอยาก
ใช่
อยากมีความรู้สึกมากกว่านี้อยากจะให้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากกว่านี้ว่างั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคทุกคน
อาจจะทำให้เขาพอเราไปเจออยู่กับคนอื่นแบบเนี้ยเขาอาจจะ หึงหวงอะไรเงี้ย
ปิดไฟฉายแล้วน้องเพราะว่าไฟสว่างแล้ว อ๋ออย่างนี้นี่เองคือทำให้องค์เอกก็เขาไม่ไม่พอใจเวลามีคนเข้าใกล้น้องใช่ไหม
ใช่ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ ก็อาจจะมีส่วนเพราะว่าองค์เอกก็ค่อนข้างจะ ยังไง มีความแบบว่าหึงหวงใช่ไหม อ๋อก็เป็นประมาณนั้น ก็จริง
ก็รู้สึกช่วงแรกที่เจอเขาอะเขาพูดจาดีมากเลยนะ
ๆอืมอืมอืมไม่เหมือนตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ตอนเนี้ยพอเจอเขาอะ อารมณ์เขาเหมือนแบบเปลี่ยนไปหรือว่าเขามีอาการแปลกๆมีกระทำแปลก
เห็น บางคนก็บอกว่าองค์เอกไปแถวถ้ำกอลัม แล้วก็เหมือนไปทำท่าทีแปลกๆไปเหมือนไปเหมือนไปเอาของสักอย่างเห็นบางคนบอกนะแล้วพี่ถามอย่างหนึ่ง องค์รักเอกได้เอาของมาให้น้องแสงเดือนไหม นี่อารมณ์ตรงเลยไม่ต้องกลัวพี่จะเอ่ออะไรว่าอะไรเอาความจริงที่องค์เอก
ๆครั้งแรกที่เจอเขาแล้วก็ครั้งแรกที่เขามา
อืม
เขาเคยเอาต่างหูมาให้
ตั้งหูแบบไหน
เหมือนอาจเป็นคล้ายๆทอง
อ้าวทุกคน
หน่อยๆแล้วก็ตรงกลางมันเป็นเหมือน ทับทิมสีแดงหรือว่า อะไรเนี่ย เป็นเหมือนต่างหูคู่กันเอามาให้เขาแล้ว
อืมเป็นตังหูทอง มีทับทิมสีแดง
ใช่เหมือนคล้ายๆทองแต่ไม่รู้ว่าใช่ทองจริงๆหรือเปล่าเขาเอามาให้เขาบอกว่าเป็นของที่แม่เขาอะ ให้มา
อันนี้เป็นความจริงใช่ไหมแบบว่า
ใช่
ไม่ใช่ว่า จะทำให้องครักษ์เอกเดือดร้อนใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่จะได้ไปบอกน้องชายพี่ถูก โอเคทุกคนองครักษ์เอกก็มีเอาของไปให้น้องแสงเดือนนะเป็นตังหู
แต่ตอนเนี้ยเราต้องระวังให้มากๆนะเพราะว่าพวก องครักษ์ปลอมหรือจริงหรืออะไรไม่รู้มันอาละวาดเต็มไปหมด
อืม
ท่านผู้นำเมืองลับแลอดีตท่านท่านผู้นำก็ออกมาเตือนว่าให้ระวัง
อืมอืมอืมใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้จะเป็นพวกที่ปลอมแปลงเป็นองครักษ์ มาสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายให้ชาวบ้านเขามาลักขโมยของเขา
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ใครนะเนาะ เขาก็
ต้องต้องอย่าไว้ใจใครง่ายๆเอาง่าย
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเรามีให้กำไลองครักษ์เอกไปเพื่อที่เราจะได้รู้ว่านี่คือเขานะแต่ตอนนี้เขาได้ทำมันหล่นหล่นไว้ระหว่างทางที่ไปเจอ
อืมอืม อ๋อใช่
ก็ตอนนี้เราต้องระวังตัวให้มากขึ้น
อืม
อืม
ถูก โอเคคนน้องสั่งการให้ข้อมูลมาคร่าวๆมานี่นะซึ่งองครักษ์เอกเคยเอาของไปให้น้องก็คือเป็นต่างหูทองใช่ไหมมีทับทิมแดงๆตรงกลาง
ใช่
ซึ่งผมเองก็ได้ข้อมูลก็มอนนี้แหละแล้วก็น้องเองก็แรกๆก็ดีใจแรกๆบอกว่าองครักษ์เอกอ่ะคุยปกติมากใช่ป่ะ หลังๆมาก็เริ่มมีพิรุธแปลกๆเนาะ
ใช่
นี่ถือว่าผมก็มีความโชคดีที่เจอน้องแล้วน้องก็โชคดีที่เจอผมเพราะว่าถ้าน้องไม่เจอผมน้องก็ไม่กล้าออกจากทางตรงนั้นใช่ไหมเพราะว่าจำทางไม่ได้
ใช่
ผมเจอน้องผมก็คิดโอ้ เหมาะเจาะมากซึ่ง คิดไม่คิดภาพไม่ออกถ้า น้องคนที่น้องเจอคือไฟฉายที่มันสว่างอะถ้าเป็นคนดีมันก็ดีไปใช่ป่ะ เออเป็นคนไม่ดีขึ้นมาน้องก็เดือดร้อนก็ได้ถ้ามันเจอตัวน้อง มีน้องมีไหวพริบที่แบบว่าไม่ทักทายหรือว่าไม่ขอความช่วยเหลือจากมันนะ เพราะคนในป่าไว้ใจไม่ได้พี่บอกเลยเนาะ โอเคนั่งพักกันก่อนนะทุกคนน่าจะขอให้พี่ เอฟ ซี ดูบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมขอหลบฝนก่อนนะตอนนี้มีฝนตกปรอยๆอยู่ยังไม่กล้ากลับตอนนี้เดี๋ยวข้างหน้าฝนอาจจะตกหนักกว่านี้นะทุกคนนะ มา นั่งไฟก่อนนะทุกคนนะ ทุกคนครับเอางี้ผมมาพูดเรื่องบ้านหลังนี้ดีกว่า ซึ่งผมยังไม่อยากบอกน้องเพราะว่าน้องเองก็ เดี๋ยวตกใจก่อนเดี๋ยวไม่กล้าเข้ามานั่ง ควัน เข้าตามากเลย
น้องมานั่งฝั่งนี้
บ้านหลังนี้ ชื่อว่าบ้านปอบ รู้ยังยังไม่รู้ใช่ไหม ตอนที่พาเข้ามานั่งอ่ะ
เหมือนเคยมาแต่ว่ากลางคืนแบบนี้เราไม่รู้นะ
ก็ตรงนี้เคยมีเคยมีคนมาเจอพี่เองเขามาเจอพวกยายปอบต่างๆที่เคยแต่นั่นคือเหมือนพวกเขาย้ายที่อยู่แล้วแหละยังเงียบไปนานแล้วก็เลยกล้าเข้ามานั่ง
อืม
แต่เป็นที่ที่ในป่าที่กล้ามานั่งนะเพราะว่า ถ้าไปที่อื่นเราก็ไม่กล้านะ
อืม
อีกอย่างตรงนี้เรา ปลอดภัยสุดเพราะว่ามีหลังคาหลบฝนได้อะไรได้ ก็เรื่องของพระเอกก็จะประมาณนี้ใช่ไหมที่เล่าให้พี่ฟังอ่ะ
ใช่ใช่
แต่เรากลับไปดีถ้าองครักษ์เอกมาหาน้องแสงเดือนหรือว่าได้อยู่ด้วยกันอ่ะ น้องแสงเดือนมาเล่าให้พี่ฟังนะ
ได้ได้
ว่าเขามีพิรุธอะไรแปลกๆนะหรือว่ามีของมาให้น้องแสงเดือนอีกอ่ะ
ได้
ตอนนี้ทุกคนกำลังจับพิรุธแกอยู่ว่าแกเป็นคนเอาของในพี่ไม่ได้ใส่ร้ายเขานะ
อืมอืม
ไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนยังไงแต่จะพูด
ก็เข้าใจแต่ว่าบัญชีก็อาจจะไม่ใช่เขาก็ก็ได้
เออแต่เป็นองครักษ์ตัวปลอมเนี้ย
อืม
แต่ว่าบางคนก็บอกเป็นองครักษ์เอกที่เจอนะ
เพราะว่าเหมือนเขาอ่ะเป็นผู้ติดตามของอดีตท่านผู้นำ
ก็ต้องดูว่า จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงไงรอดูอีกทีทุกคนซึ่งเรื่องนี้ยังไม่สามารถการันตีได้เนาะ เราไม่อยากจะโทษใครหรือว่าปรักปรำใครหรือว่าให้ใครเป็นแพะรับบาป
เพราะว่าเราก็ยังไม่อยากให้เขามององครักษ์เอกไม่ดีเนาะ
ใช่ถูก
ก็ต้องคอยดูให้มันชัดเจนแล้วก็ให้แน่กว่านี้ก่อน
บางทีอาจจะเป็นข่าวปลอมข่าวลือก็ได้นะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ก็อยากให้
ใช่
เอฟ ซี ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ รอฟังความจริงดีกว่านะ เดี๋ยวรอฝนหยุดอีกสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็กลับกันละเพราะว่าไม่อยากอยู่นานกันไป อันตรายอย่างน้องต้องผมต้องไปส่งน้องที่บ้านนะบ้านน้องห่างผมก็หลายสิบโลอยู่นะ นะอย่างเงี้ยนะ
ใช่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบโลได้อยู่
ยี่สิบโล ซึ่งน้องเองก็เป็นคนที่เก่งนะกล้าเดินป่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นคนที่เก่งจริง มีความกล้าใจแข็ง แล้วไม่ระวังระวังระวังนะอย่าเสี่ยงเกินไปถ้าไม่คุ้มก็อย่าเสี่ยง โอเคทุกคน คิดว่าตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วแต่ว่า ถ้ายังมีฝนตกอยู่ผมก็ยังไปไหนไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเราสองคนจะเปียกเละเลย อาจจะไม่สบาย นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ที่ผมได้เจอกับน้องแสงเดือนแล้วก็ได้มานั่งในบ้านร้างด้วยกันตรงนี้นะ บรรยากาศรอบๆก็จะวังเวงวังเวงเลย ดูรอบๆพี่ขอดูรอบๆก่อนนะแสงเดือนนะนั่งไปก่อนนะ ดีๆไป
ระวังระวัง
อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่ผมบอกนะ ไฟฉายผมก็เริ่มจะไปแล้วมั้งอยู่ตรงเนี้ย เสียงกอไผ่มันก็ดูสยองเหมือนกันนะตอนฟังเสียงอะ ข้างหน้าเป็นศาลตายายทุกคน
เริ่มหิวแล้วอ่ะพี่แจ๊ค
ฮะ
เริ่มหิวแล้ว
อืมพี่ก็เริ่มหิวเหมือนกันแหละ
เพราะว่า
เดี๋ยว
เรามาตั้งแต่หนูมาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วอ่ะ
นั่นดิ
ลืมใช่ไหม
เดี๋ยวไม่กินข้าวกินปลาใช่ปะล่ะ
ใช่
เอางี้เดี๋ยวเตรียมตัวกลับดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราสองคนก็เริ่มหิวทั้งคู่
อืม
ไปเจอ หิวข้าวกันแย่เอา โอเคทุกคนถือว่าวันนี้ผมได้มา เจอน้องแล้วก็ถือว่าโชคดีน้องเจอผมเหมือนกัน ไว้โอกาสหน้าเรามีโอกาสจะมาร่วมถ่ายคลิปด้วยกันนะเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมขอ พาน้องแสงเดือนกลับออกจากบ้านนี้ก่อนแล้วก็เดินทางกลับไปที่บ้านเรา เราเข้าไปส่งน้องอีกครั้งหนึ่งก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องแสงเดือนที่นะครับผมกดไลค์กดแชร์ที่พี่นะก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ทั้งผมแล้วก็น้องแสงเดือนด้วยนะ
ใช่
นะทุกคนไปทุกคนปิดคลิปลาก่อนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ